ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ได้นำเสนอดวงของสุภาพสตรีดวงหนึ่งนะครับ ดวงนี้มีความน่าสนใจ อย่างหนึ่งว่าเส้นทางชีวิตของเขาเนี่ย ตั้งแต่กลางคนไปบ้านปลายเนี่ยเขาจะเดินสวย ในเมื่อชะตาชีวิตเขาเดินสวยเนี่ยเขาจะโยงเข้ากับโหงวเฮ้งของเขา แล้วเรามาดูต่อว่าดวงคนนี้เขาจะโยงเรื่องโหงวเฮ้งอย่างไร แล้วก็ยุค ไอ้การการเสริมสวยยุคใหม่เนี่ยเขาจะไปเทรนเกาหลีเทรนญี่ปุ่น ก็คือไปเหลาคางอันนี้อันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองเนี่ยถ้าลูกเต้าเนี่ยเตอให้ไปเหลาคางเนี่ยเหลาคางให้แหลมหน่อยตัวนี้จะเสียระบบโหงวเฮ้งไปทั้งระบบเลยนะครับ บางคนนี่นะครับว่า เขาหน้าเขาเอ่อ เขาหน้าเขาใหญ่ คางเนี่ยจะแหลมไม่ได้ เหมือนกับเราสร้างตึกร้อยชั้นเนี่ยเราจะตอกเสาเข็มเนี่ยต้องสีแผ่น เสาเข็มที่ว่าลึกแล้วก็มีแรง ฐานรากต้องแข็งแรงเพราะฉะนั้นการเหลาคางนี่นะครับจะไปเทรนเกาหลีเทรนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นการเสียทุกระบบ เรามาดูดวงนะครับมันจะโยงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องดวงชะตา มันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเอาละวันนี้เราจะมาดูดวงของสุภาพสตรีท่านผู้นี้นะครับ ดวงเขานะครับว่าเขาเกิดสิบสามมกราคมสองแปดเวลาหกโมงตอนเช้า ดวงจีนเนี่ยตั้งแต่ตีห้าถึงเจ็ดโมงสองชั่วโมงต่อหนึ่งยาม นี่เข้าหกโมง ขึ้นมานี่นะครับก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมงสองชั่วโมงยามหนึ่ง ดวงเขานี่ครับว่า ปีเกิดเนี่ยปีฉลูเดือนก็เดือนฉลู วันก็วันหนูเวลาก็กระต่าย ดวงของท่านผู้นี้นะครับชื่อน้ำฝนฟ้าใส น้ำฝนฟ้าใสเนี่ยเขาดีถีเขาเป็นธาตุน้ำ ดวงจีนเนี่ยเขาจะเอาวันเป็นใหญ่ ก็คือนิฐานปีนิฐานเดือนนิฐานวันและนิฐานเวลา ก็คือเอาดวงวันวันเกิดของเขาเนี่ยเป็นดวงชะตา ดวงน้ำฝนฟ้าใสเนี่ยเป็นธาตุน้ำเขามีน้ำสามบ่อ เขามีดินสองมีไม้สองแล้วก็มีไฟหนึ่ง ทีนี้ เราดูฤดูกาลละ การดูแบบนี้จะต่างกันกับดูฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง ฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจะดูทิศทาง แต่ว่าดวงดวงดวงของดวงจีนเนี่ย เราต้องใช้ฤดูกาลมาตัดสินจะแตกต่างกับการดูฮวงจุ้ยแบบสิ้นเชิงนะครับ เพราะฉะนั้นการดูฮวงจุ้ยเนี่ยเขาต้องใช้ทิศทางอย่างเดียว ทีนี้ดวงของคุณน้ำฝนเขาเป็นธาตุน้ำเขามีน้ำสามบ่อ เขามีดินสอง เราต้องดูฤดูกาลละ ฤดูกาลเขาเกิดสิบสามมกราเนี่ยจริงๆแล้วหลังคริสต์มาสมาไม่ถึงครึ่งเดือน คือคริสต์มาสในยี่สิบห้าธันวา ถ้าเราถือถ้าเขาเกิดยี่สิบห้ามกราก็หนึ่งเดือน แต่แต่นี่เขาเกิดเกิดสิบสามธันวาสิบสามมกราเนี่ยก็คือตีว่าครึ่งเดือน ก็คือเขาเกิดในช่วงหน้าหนาว ในในเมื่อดวงของคุณน้ำฝนเขาเกิดหน้าหนาวเนี่ยน้ำเขาสามบ่อถือว่ามีแรงแต่ คุณน้ำฝนเนี่ยในดวงเขาสังเกตเขาไม่มีทองสีขาวๆไม่มีเลย ก็คือไม่มีแม่มาเกิด ในในเมื่อไม่มีแม่มาเกิดเนี่ยน้ำเขาสามบ่อเกิดในหน้าหนาวสิบสามมกราถือว่ามีแรงก็จริงแต่ เหมือนกับคลองเนี่ยเขาต่อเชื่อมไม่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา เหมือนกับไม่มีแม่มาเกิดคือคือไม่มีสีขาวๆก็คือไม่มีหัวมังกร คือคือทองสีขาวเนี่ยถือว่าเป็นหัวมังกรทองเป็นตัวเกิดน้ำ แต่ว่าดวงคุณน้ำฝนเขาไม่มี ไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องให้เครดิตว่าน้ำเขามีแรงเอาแล้วดูต่อไป เราก็ต้องดูว่าเขาเกิดในฤดูอะไร เกิดในมกราก็จริงแต่ว่าดินเนี่ยมีกำลัง เราดูดูเดือนเกิดแล้วก็ก็คือดูฤดูกาลแล้ว ในในเมื่อดินเขาเหลืองๆเนี่ย มีแค่สองกล่อง แต่ว่าดินอยู่ในเดือนเนี่ยถือว่าดินมี power ดินมีแรงมาก ที่ที่จะมาควบคุมน้ำ ทำให้น้ำของคุณน้ำฝนเนี่ยเอ่อเหมือนเหมือนกับโดนสกัดอยู่ได้เอ่อเฉพาะกองหนึ่งแต่แต่ว่านี่สองกอง กลายเป็นว่าน้ำของของคุณน้ำฝนเนี่ยเขากลัวอย่างเดียวกลัวดิน แต่เขาสามารถเนี่ยน้ำเนี่ยไปกินไฟได้ เพราะไฟเนี่ยมันเป็นลาภเพราะน้ำดับไฟแดงไฟเป็นลาภ แล้วก็เขาเจอไม้ก็ได้ แล้วเขาเจอทองก็ได้ เฉพาะดวงแบบนี้ ดวงของท่านผู้นี้นะครับว่าเขาจะเป็นดวงเด่นอยู่อย่างหนึ่งว่า เขาเจอทองทองก็มาเกิดน้ำก็ไม่เยอะไปเพราะเขามีตุ่มมังกรดินนี้อุ้มอยู่ แล้วก็เจอไฟก็ได้น้ำก็มากินไฟไฟก็เป็นโชคเพราะว่าเขาไม่ใช่เกิดหน้าแล้งน้ำเขายังมีแรงอยู่นะครับ และดวงคนนี้เขาไปเจอน้ำเพิ่มขึ้นมาก็ไม่ล้นไป เพราะว่าในดวงเขาเขาไม่มีหัวมังกรมาเกิด ก็คือน้ำเพิ่มขึ้นมาน้ำก็มีพลังที่จะมากินไฟ แล้วก็ยังมีไม้นี่มาถ่ายเทและจะมีตุ่มมังกรดินสองตุ่มเนี่ยอุ้มอยู่ เพราะนั้นดวงของท่านผู้นี้เนี่ยเขาจะโดดเด่นอย่างหนึ่งว่าเขาเดินทองได้ เขาเดินไฟได้ไฟก็เป็นลาภน้ำกินไฟเดินทองทองก็มาเกิดน้ำทองก็สีขาว อ่าแล้วก็ไปเจอน้ำก็ได้น้ำก็มาเพิ่มน้ำก็ไม่ล้นไป เพราะนั้นธาตุสำคัญของท่านผู้นี้นะครับว่าของคุณน้ำฝนฟ้าใสนะครับว่าเขาเดินสีขาวๆดี เดินสีแดงได้เดินสีน้ำเงินเป็นธาตุน้ำก็ได้ เว้นแต่สีเหลืองเป็นธาตุดินอย่างเดียวไม่ดีเพราะดินมันจะพิฆาตน้ำ คนธาตุน้ำเนี่ยกลัวที่สุดคือกลัวดินนะครับ เอาละ ปัจจุบันนี้อายุเพิ่ง เขาเกิดต้นปีก็คือเพิ่งอายุสามเบ็ดเต็ม เพิ่งย่างเข้าสามสอง แล้วจนกระทั่งเราจะไปชนสามสองเนี่ยนู่นน่ะปีหน้า วันที่สิบสามมกราคมพศหกสิบเขาที่จะเต็มสามสองตอนนี้คือย่างเข้าสามสองแต่เราเรียกเรียกย่างแล้วกัน อายุย่างก็คือย่างเข้าสามสอง ปัจจุบันนี้ของคุณน้ำฝนเนี่ยเขาเดินทองตัวนี้ ตั้งแต่ยี่สิบแปดเต็มยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองถ้าถนนใหญ่เนี่ยเม็ดหนึ่งจะเดินห้าปี สามสองเนี่ยเขาเดินทองทองตัวนี้ก็มาปั๊มน้ำไปเกิดน้ำสวยกับเขา แล้วเปีนี้ปีลิง ลิงตัวเนี้ย ลิงตัวเนี้ยลิงตัวเนี้ยมันก็มามาเป็นทองมันก็ไปเกิดน้ำและยังมาภาคีกับวันเกิดของเขา ก็เป็นมังกรน้ำก็มาเสริมน้ำเขามีกำลังขึ้นมา ส่งผลให้คุณน้ำฝนปีนี้ เขาจะมีพบ ความรักอย่างหนึ่ง หรือมีคนจะมาสนใจเขาอย่างแน่นอนเพราะอะไรครับ เพราะว่าลิงตัวนี้มามาภาคีกับวันเกิดของเขาคือวันหนูเนี่ย ลิงกับหนูเนี่ยมันภาคีกันเป็นมังกรน้ำในเมื่อเป็นมังกรน้ำเนี่ยก็คือเป็นตัวที่เสริมให้พลังน้ำของคุณน้ำฝนฟ้าใสเนี่ยเอ่อมันใสจริงๆน้ำจะมีพลัง มีกำลัง แล้วและและลิงตัวนี้มันมันก็พ่วงด้วยไฟกองหนึ่ง ไฟไฟเพิ่มข้างบนเนี่ยเป็นไฟ ไฟขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นโชคของน้ำน้ำมากินไฟ ปีนี้เรื่องการงานของคุณน้ำฝนอายุย่างเข้าสามสิบสองเนี่ยเป็นปีที่โดดเด่นกับชีวิตของคุณน้ำฝนอย่างแน่นอน เป็นปีที่คุณน้ำฝนเนี่ยเรื่องการงานราบรื่น เรื่องการดำชีวิตดำเนินชีวิตเนี่ยราบเรียบ และก็ยังพบเรื่องความรัก และยังมี เพศตรงข้ามเนี่ยเข้ามาให้ความสนใจ เกิดเกิดการมีเสน่ห์ เกิดการที่เพศตรงข้ามเนี่ย มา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 พบปะเจอเจอ แล้วก็จะมาชอบพอจะมาติดต่อ จะมาส่งเสริมสนับสนุนกันเกิดขึ้นนั่นนั่นคือปีนี้คุณน้ำฝน อายุย่างเข้าสามสองเนี่ยเป็นปีที่ดวงเขาดี และปีหน้า ปีหน้าเนี่ยก็อายุสามสามยังอยู่ตัวนี้ฮะ ทองตัวนี้ก็ยังปั๊มน้ำและปีหน้าเป็นปีไก่ไก่มันก็เป็นธาตุทองขาวๆอย่างเงี้ย และไอ้ทองตัวนี้มันก็มาภาคีกับปีเกิดเข้าปีฉลูเดือนก็เดือนฉลูเป็นมังกรทองก็ไปเกิดน้ำแล้วก็ทอไก่ตัวเนี้ย เขาพ่วงด้วยไฟอย่างนี้มากองไฟไฟเต็ง ไฟก็เป็นโชคของคุณน้ำฝนก็คือหมายถึงว่าปีหน้าเนี่ย ดวงคุณน้ำฝนก็ยังดวงโดดเด่นกับคุณน้ำฝนนะครับ เพราะนั้นสองปีนี้ก็คือตั้งแต่ปีนี้พศห้าเก้าดวงเขาเด่น ปีที่แล้วไม่ดี เพราะว่าปีที่แล้วเป็นปีแพะแพะตัวนี้ แพะตัวนี้มามาเจอกับวันเกิดกับเวลาเกิดเนี่ยหนูแพะกระต่ายศัตรูข้ามชาติปีที่แล้วเขาจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นวายวายไม่ดีแต่ว่ามาปีนี้เป็นปีลิงตัวนี้สวย และปีหน้าเป็นปีไก่ภาคีตัวนี้เป็นมังกรทองยิ่งโดดเด่นกับคุณน้ำฝนแล้วก็เป็นไก่ข้างบนมีไฟไฟเต็งตัวนี้ไฟก็เป็นลาภของเขาสวยกับเขา ทีนี้เราก็มาดูว่าเส้นทางชีวิตของคุณน้ำฝนเนี่ยต่อไปข้างหน้าดวงนี้เป็นดาวรุ่งค้างฟ้าหรือไม่เราดูจากเส้นทางชีวิตการเดินของของแต่ละคนจะจะบอกมา นี่ครับ เราก็มาดูว่าต่อไปข้างหน้าเนี่ยคุณดูดิ ตั้งแต่สามสิบแปดเต็มย่างสามสิบเก้าไปถึงสี่สิบสาม สี่สิบสี่ไปถึงสี่สิบแปด สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ไปถึงห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าไปถึงหกสิบสาม ห้ากองเนี่ยกองหนึ่งห้าปีลองลองบวกคูณเข้าไปห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าปี ถนนชีวิตเขาคุณน้ำฝนเนี่ยฟ้าใสเนี่ยเดินสวย ตั้งแต่สามสิบแปดเต็มสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม ทองตัวนี้ก็มาปั๊มน้ำทำให้น้ำเขาสวย เพราะว่าลายนี้เขาเดินได้หลาย ธาตุสองสามสองสามธาตุด้วยกันเว้นแต่ดินอย่างเดียวไม่ได้เหลืองๆไม่ได้ เพราะว่าทองก็มาเกิดน้ำเพราะว่าดวงคุณน้ำฝนเขามีตกมังกรดินเนี่ยมี power ที่มาอุ้มแล้ว เราต้องให้เครดิตว่า ดินเขาเกิดในฤดูที่ดินมีกำลังนี่นะอยู่ในเดือนเกิดเนี่ยถือว่าดินมีกำลังมาก เพราะนั้นน้ำทองตัวนี้มาปั๊มน้ำน้ำเขาเขาไม่ล้นเพราะเขามีอ่างมีตุ่มมังกรดินนี้อุ้มอยู่ เพราะนั้นคุณน้ำฝนเนี่ยในช่วงสามสิบเก้าไปถึงสี่สิบสามทองก็มาปั๊มน้ำน้ำก็สวย สวยก็คือดวงชะตาเนี่ยเขา balance กัน แล้วก็สี่สิบสามเต็มย่างสี่สิบสี่ ไปไปถึงอายุสี่สิบแปดไฟเนี่ยก็เป็นโชคของเขาเพราะน้ำกินไฟเพราะว่าน้ำของคุณน้ำฝนเนี่ยเขาเกิดมกราไม่ใช่หน้าร้อนน้ำเขาไม่แห้ง น้ำก็ยังมีพลัง น้ำมี power สามารถที่กินไฟได้ นี่ครับเราเอาดู ฤดูกาลเป็นตัวตัดสิน เพราะนั้นถนนตั้งแต่สี่สิบสี่ไปถึงสี่สิบแปดก็สวย สี่สิบเก้าไปถึงอายุห้าสิบสามน้ำก็มาเติมน้ำก็ไม่ไม่ล้นเกินไปเพราะน้ำของเขามีแรงเพียและก็เขาไม่มีหัวมังกรเพราะนั้นน้ำมาเพิ่มก็ไม่ล้นเขามีตุ่มมังกรดินอันทรงอานุภาพอุ้มน้ำได้ เอ่อก็คือเดินน้ำตรงนี้ก็สวยแล้วก็เดินไฟไฟตัวนี้ก็เป็นโชคของเขาก็สวยมันไปชงถูกโชคใช้เนี่ยไม่เป็นไร ตัวนี้ประทับตัวนี้ไม่เป็นไรเพราะนั้น ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปดเต็มห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามน้ำตัวนี้มาเติมน้ำก็โดดเด่นเพราะนั้นดูดวงคุณน้ำฝนตั้งแต่สามสิบเก้าสตาร์ทขึ้นไปเนี่ยเดินทองห้าปีไปถึงสี่สาม สี่สิบสี่ไปถึงสี่แปดเดินไฟไฟก็เป็นโชคของเขาสวย สี่เก้าไปถึงห้าสามเดินน้ำน้ำมาเติมน้ำก็ไม่ล้นไปก็โดดเด่น แล้วมาเดินไฟตั้งแต่ห้าสิบสี่ไปถึงอายุห้าแปดไฟก็เป็นโชคของเขา ห้าสิบเก้าไปถึงหกสามน้ำก็มาเติมน้ำก็ไม่ล้นไปเพียงแต่ดินตัวนี้ไม่ได้ ส่งผลให้คุณน้ำฝนเนี่ยเส้นทางชีวิตของเขาตั้งแต่กลางคนบั้นปลายเนี่ยเขาเดินยี่สิบกว่าปีเส้นทางเขาเดินราบเรียบสวย ทีนี้เราก็มาดูว่าท่านผู้ชมทางบ้านว่า ถ้าถนนคนเรานี่นะครับว่าตั้งแต่กลางคนไปบั้นปลายเนี่ยเดินสวยเนี่ย มันจะส่งผลไปที่โงเ่เฮงลักษณะใบหน้า ใบหน้าเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่กลางคนไปบั้นปลายเนี่ยครับว่าเดินที่ช่วงคาง เพราะนั้นคางของคนนี้คางเขาจะอิ่ม คางเขาจะสมบูรณ์เข้ากับเขาหน้า อขอทีมงานส่งรูปเข้ามานะครับ ว่าเราให้ทางบ้านดูด้วย นี่ครับ นี่นี่คือดวงของคุณน้ำฝนฟ้าใส เอ่อเอ่อเป็นเจ้าของดวง สังเกตว่าคางเขาจะอิ่ม อ่าคือเข้าหน้าเขาเอ่อสมบูรณ์นะนะครับเขาหน้าเขาเหมือนกับอิ่ม แล้วก็คางข้างล่างจะอิ่มเพราะนั้นอย่าไปเหลาแหลมเป็นอันขาด ท่านผู้ปกครอง ที่ลูกสาวเนี่ย อาจจะตื้อว่าจะเอาเทรนเกาหลีเทรนญี่ปุ่น ที่ไปเหลาแหลมแหลมแหลมเนี่ยตัวนี้ทำลายโง่เฮงอย่างรุนแรงห้ามนะครับ เพราะเข้าหน้าคนเราเนี่ยข้างบนเอ่อมันมันอิ่ม มีเนื้อที่ คางข้างล่างห้ามแหลม เพราะนั้นให้ balance กัน balance เนี่ยชะตาชีวิตเขาจะเดิน ราบรื่น ดูดวงของ คนที่คางเล็กๆคางเสี้ยมๆเนี่ยอายุสั้นทุกคน เอายกตัวอย่างนักร้องดังๆยอดรักสลักใจ ก็ คางเล็กไปดูเทปเก่าๆเขา แม้กระทั่งสาสายันสัญญา แต่ยังไม่ถึงหกสิบเนี่ยคางแหลมก็ไปละ คือว่าคางเล็กเนี่ยมันไม่ balance กับใบหน้าเนี่ย คือดวงอายุสั้นนะ แล้วก็ดวงวาสนาไม่ดีด้วยแล้วก็เต็มไปเรื่องโรคภัย เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกันหมดนะครับเพราะนั้นดวงคุณน้ำฝนดูคางของเขาสวย เข้ากับใบหน้าที่อิ่ม เขาจะมาเหลาให้แหลมอย่างเงี้ยไม่ได้ละ เพราะว่าดูดวงชะตาเส้นทางเขาจะเดินราบเรียบ ขอทีมงานขอดวงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นี่ครับทางเขาเป็นอย่างนี้นี่ครับดูดวงชะตาชีวิตของคุณน้ำฝนเนี่ย เดินทองก็มาเสริมน้ำก็โดดเด่นกับเขาตอนอายุสามสิบเก้าไปถึงสี่สิบสามแล้วสี่สิบสี่เดินไฟก็เป็นลาภของเขาเพราะน้ำกินไฟ เดินน้ำก็มาเติมน้ำก็ไม่ล้นไปเพราะเขามีฐานที่ที่จะโอบจะอุ้มสวย แล้วก็เดินไฟก็เป็นลาภเดินน้ำก็มาเติมน้ำก็ไม่สวยเพราะว่าเส้นทางก็เดินสวย เขาเลยต้อง ช่วงล่างเนี่ยเขาจะโดดเด่น จะเกี่ยวข้องจะเกี่ยวโยงกันหมด ชีวิตคนเรานะครับว่า กับดวงเนี่ยแล้วก็หยิกไปที่โงเ่เฮง มันจะข้องแวะเกี่ยวข้องกันหมด เพราะฉะนั้นท่านนักศึกษาครับท่านลูกศิษย์ครับว่า เราเราดูดวงของเขาเนี่ยช่วยกันแนะนิดหนึ่ง ว่า จะเอาเทรนเกาหลีจะเอาเทรนญี่ปุ่นที่เหลาคางแหลมๆอันนี้เป็นอันตรายมากๆเพราะนั้น แล้วดูลักษณะดวงคนนี้นะครับว่าเขามีเตียงอีก รายนี้เขาเรียนอย่างหนึ่งเขาจะทำอย่างหนึ่งมีอย่างต่อ มีอ่างเอียบก็คือว่ารายนี้ พูดถึงว่าระบบจิตใจ น้ำเนี่ยถ้ามีตัวควบคุมมีดินเนี่ยเป็นตัวพิฆาตนี่นะครับว่า คนนี้คู่เนี่ยเก่ง แต่ว่าคู่มีตำหนิ จะเป็น second hand ผู้หญิงเราเนี่ยนะครับดูคู่เนี่ยเราดูตัวพิฆาต ดินเนี่ยเป็นตัวพิฆาตน้ำ แล้วก็ดินอยู่ในฐานเดือนมีกำลังเนี่ยก็คือคู่เก่งมี power แต่ค่อนข้างจะอาวุโสหน่อยนึง แต่จะว่าเก่งแล้วกัน เก่งในที่นี้เนี่ยมันจะมีสองอย่างสามอย่างด้วยกันก็คือว่าหนึ่งไม่รูปสมบัติ สองก็ไม่คุณสมบัติก็สามก็คือทรัพย์สมบัติคือถ้าไม่รวยมันก็มีลักษณะมีความรู้ติดตัวมา หรือหรือไม่ไม่งั้นอาจจะไม่รวยแต่ว่าทั้งมีความรู้ติดตัวมาทั้งมีหน้าตาคือรูปสมบัติหน้าตาดี จะมีสองในสามอันนี้นี่คือดวงถ้าถ้าตัวพิฆาตแข็งแรง ทำไมผู้หญิงเราดูคู่ดูตัวพิฆาตเพราะตัวพิฆาตไปเกิด ไปไปไอ้ดินเนี่ยไปเกิดทองทองมาเกิดดีถีไอ้ตัวเนี้ยเรามอง มองเป็นสอง step ด้วยกัน นี่คือหลักการดูดวงเราต้องอ่านกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนฮวงจุ้ยเนี่ย เอ่อเขาใช้ใช้ทิศทาง เขาจะตีดวงไม่แตก เอ่อแต่ว่าดูแบบนี้เราต้องใช้ฤดูกาล เอ่อถึงจะตีดวงออกมาได้แตกนี่คือดวงชะตาของชีวิต เพราะฉะนั้น ท่านนี่นี่ดูดวงของเขานะเพราะว่าเส้นทางเขาเดินสวยและถามว่า คนนี้รูปร่างสวยไม่สวยเนี่ยก็ดูออก ว่าดิถีเขานั่งตำแหน่งอะไร แต่ว่าน้ำเนี่ยถ้าเขานั่งตำแหน่งดินเนี่ยดินพิฆาตน้ำก็รูปร่างไม่ค่อยเด่น แต่แต่ว่าน้ำนี่นั่งน้ำมันเป็นพวกเดียวกัน ก็คือเรือนร่างเขายังสวยอยู่ คือรูปร่างถึงถึงจะไม่สูงระหงแต่เขาสมส่วน ก็เรือนร่างสวย ขอทีมงานส่งดวง รูปอีกรูปหนึ่งให้เห็นตัวจริงนิดนึงว่า ว่าดวงชะตาเนี่ยนี่ครับ นี่นี่นี่คือคุณน้ำฝนฟ้าฟ้าใส ชุดนี้เป็นชุดไทยใหญ่นะครับ เขาเป็นคนชาวเหนือ เป็นคนไทยใหญ่ ถ้าถ้าท่านผู้ชมที่อยู่แม่ฮ่องสอน ก็จะชินชุดนี้ดี ทางแม่ฮ่องสอนที่ใส่เยอะ ชุดไทยใหญ่สวยสวยนะครับก็คือรูปร่างเขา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 เด่น นั่นนั่นคือน้ำน้ำเขานั่งตำแหน่งน้ำ หรือน้ำน้ำนั่งตำแหน่งทองจะเด่น แต่ว่าท่านน้ำลีถีเนี่ยเป็นนั่งตำแหน่งพิฆาตเนี่ยรูปร่างไม่ไม่ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ นี่เป็นการ ดูดวงเนี่ยเราสามารถอ่านลึกลงไปได้ และเส้นทางเขาเด่นเนี่ยดูเข้าหน้าเขาก็สมส่วน สมส่วนก็คือไม่คางเขาไม่แหลมเกินไป แล้วก็ดูปากคอคิ้วคางเนี่ยเขาเขาโดดเด่น นี่คือครับนี่คือเจ้าของดวง คุณน้ำฝนฟ้าใส เป็นคนทางเชียงใหม่ เป็นคนอำเภอฝางเขาอยู่สองอำเภอสันทรายด้วย นะครับก็ก็ยินดีกับเขาว่าเส้นทางชีวิตเขาสวย เดี๋ยวขอทีมงานส่งดวงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าดูเส้นทางชีวิตของคุณน้ำฝนนะครับว่าเขาเดินทองห้าปีเดินไฟอีกห้าปีก็โดดเด่นกับเขาทองก็มาเกิดน้ำไฟก็เป็นลาภเป็นโชคของเขาและน้ำก็มาเติมน้ำเขาแล้วก็ไฟก็เป็นโชคของเขาและน้ำก็มาเสริมน้ำเพียงแต่ตัวนี้เท่านั้นที่เขาไม่ต้องการ นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็นำเสนอพอเป็นสังเกตว่า ดวงชะตาของคนนี้นะครับว่า เส้นทางเขาเดินราบรื่น เส้นทางก็เดินสดใสสดสวย ขอยินดีกับคุณน้ำฝนฟ้าใสด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ